ค่ะวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตหรือสวนสัตว์เขาดินนั่นเอง ตามพวกเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง อืมอ่าตามกฎ สวนสัตว์ดุสิตหรือคนไทยเรียกการติดปากว่าสวนสัตว์เขาดิน มีต้นกำเนิดในรัชกาลสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
สิตหรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าสวนสัตว์เขาดิน มีต้นกำเนิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ที่ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างสวนพฤกษชาติในเขตพระราชอุทยานสวนดุสิตซึ่งการสร้างสวนนี้ ก็ใช้ให้คนนำดินมาถมที่ให้เป็นเนินเขากลางน้ำและเป็นที่มาของชื่อเขาดินวนาในเวลาต่อมา จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงคราม ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานสวนดุสิตกับพระบาทสมเด็จพระจอมพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เพื่อทำการปรับปรุงที่ดินบริเวณสวนดุสิต ให้เป็นสวนสัตว์และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน เขาดินจึงถูกก่อตั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และให้เรียกว่าสวนสัตว์ดุสิตซึ่งเป็นสวนสัตว์แห่งแรกในประเทศไทยที่ปัจจุบันได้ทำการมาเป็นเวลานานกว่า หกสิบหก ปี สวนสัตว์ดุสิตได้ทำการรวบรวมสัตว์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มาเลี้ยงไว้เพื่อให้ประชาชนได้เข้าชม รวมมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชนิด และนี่คือที่มาของสวนสัตว์ดุสิตนั่นเอง
และนี่คือเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์สิ่งแรกที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ นี่คือค่างห้าสีตามไปเลยว่าเป็นยังไง ไม่อ่าน
อยู่อาศัยแบบฝูงนะครับ และ ติด นี่เนี่ยเนี่ย อ่ะ
และนี่คือหน้าตาของค่างห้าสีเป็นอย่างนี้
มันมีห้าสีจริงๆ ยิ้มหน่อย มันมียิ้มยิ้มเลย ยิ้มหน่อยเด็กเลย
เล่นกล้องด้วยเหรอเนี่ยว้าวไม่น่าเชื่อเลย เล่นกล้องคนเดียวเห็นเล่นขนาดนี้เลยนะ
ลองลองกล้องไปที่ลุงดู
โอ้เหรอ ไปแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดู นี่เรามาเจอเสือขาวด้วยดูสิกำลังหลับปุ๋ยเลย
อะไรนะ ตรงตรงหน้า ตรงนี้
นี่เราเจอหมีแล้วหมีดำ หมีอะไรก็ไม่รู้แล้วไอตัวเนี้ยเรียกว่าหมีควายนะเพื่อนๆน้องเด็กพอจะมีสักสองร้อยไหม
เราก็ไม่ต้องเอาหมดก็ได้เราเอาที่แบบว่าแบบคนคนคนรู้จักอ่ะ ไปดูแม่มะลิกันดีกว่า
ยิงถ่ายรูปเปล่า
นี่ตัวอะไรคะ
อันนี้
นี่ตัวอะไรคะ
เอาดิ
นี่คือชะนีชะนีอุกง
เฮ้ยถ่ายถ่ายรูปให้ผม ถ่ายเปล่าถ่าย ตัวอะไรพูดเลย
นี่คือฮิปโปตัวข้างในคือแม่มะลินะคะ แม่มะลิคือจุดสังเกตก็คือมันจะมีหูตรงกลางหลัง ตัวใหญ่มากเลย
มันกั้นหายใจได้แบบ
โอ้หลับอ่ะ
เราจะหนีไปหลุมหลบภัยกันเพื่อนมาเร็ว
อ้อมเบียร์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่สองนะคะ ก็คือหลุมหลบภัยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง
ตามมากันเลย เจ๊ยิงถ่ายเลยนะ
เป็นหลุมหลบภัยสำหรับโลกซึ่งเป็นแหล่งสุดท้ายใน
โดนเพื่อนแกล้ง ทางออกแล้ว แก้
เป็นไงลูก
นี่คือสิ่งที่สามของเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ก็คือเก้งเผือกนะคะอยู่นู่นไกลมาก ใส่กลัว
ไม่มีอะไรมากแค่ไกลมาก
ไม่มีอะไรมากน่ารักด้วย มาดูกันเยอะๆค่ะ
นี่ป่า สวัสดีครับ นี่ผมจะแนะนำเพื่อนผมนะครับวรนุชครับเพื่อนผม เห็นหรือเปล่า
สาม และนี่คือสิ่งที่สี่ในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของสวนสัตว์เขาดินคือ
ละมั่งไทยนะครับ
สวยมากเลย
แล้วนะคะสิ่ง อยู่สองตัวสามสี่ห้าหลายตัวเลย ไม่หูเขาติดอะไรไม่รู้
สิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ห้านะคะก็คือแพนด้าแดงแต่ตอนนี้พี่เขาบอกว่าไม่สบายแล้วก็เลย มีแพนด้ามาแทนมาดูว่าอะไร นี่ไง เนี่ยแพนด้าเนี่ยเนี่ยมันใส่เสื้อสีแดงรวมกันเอานะคะ
แพนด้าแดง
เสียวเสียวอยู่นะเสียว
อ๋อนี่นะคะนี่คือเพื่อนของวรนุชนะคะเขาก็เตะได้ ทำหน้าเซ็กซี่อุ้ย หล่อมากค่ะ
สวยอ่ะ นี่คือลิงกระรอกนะครับเรามาชมลิงกระรอกกันเลยนะครับ
ดูลิงเร็ว
เห็น นี่ ตอนนี้เราจะไปพักที่นั่งกันแล้วครับผม
อะไร
หมด เราถูกขังค่ะ อันนี้คือบ้านของพวกเรานะคะไม่ต้องตกใจนะคะ
พระที่นั่งค่ะ
นี่ก็คือพระที่นั่งค่ะ
หรูมากค่ะมีแอร์ด้วย
สิบห้าเฮ้ยดีสิบห้ามันจะ ถ้าดีสุภาพมันจะไม่มันเล่นไม่เล่น
กาเต็มเลยค่ะ
ไปกามาแล้ว อยากได้อยู่
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่หกนะคะ คือต้นสักทองนะคะ
ต้องไปล้างเลยต้นไม่กล้าเล่นน้ำตกกันเพื่อน
สวยมากเลยค่ะ น้ำตกอยู่ด้านหลัง
แบตหมดละ นี่ครับเพื่อนผมครับ เพื่อนผมเองครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่สุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่เจ็ดนะคะ ของสวนสัตว์เขาดินนะคะ ก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะดูบรรยากาศด้านในได้เลยค่ะ เข้าข้างใน
เหมือนเหมือนพวกแอบแอบถ่ายถ่ายบ้านคนอะไรประมาณนี้
พอขับหล่นปุ๊บ
โดนหิ้วมาจุ้งเลยนะ
นี่เราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ครบเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของสวนสัตว์แล้วนะคะ การที่เรามาตามหาเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ในสวนสัตว์นี้นะคะ เพื่อหามุมมองที่แตกต่างของสวนสัตว์ดุสิตนะคะ แต่ว่าสวนสัตว์ดุสิตนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์แค่นี้นะคะ ยังมี สัตว์มากมายที่หายากนะคะแล้วก็หาได้ดูตามธรรมชาติยากแล้วนะคะ แล้วก็มีสถานที่อันน่าทึ่ง ของสวนสัตว์ด้วยนะคะ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวสวนสัตว์กันเยอะๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็ แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย